หลายฝ่ายกำลังจับตาความเคลื่อนไหวหลังจากมะรืนนี้ครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันฮะ
อ่า <laughs> มันจะยังไง
ก็มีคนไปยื่นนั่นยื่นนี่ในเรื่องของการตรวจสอบหลายฝ่ายทั้งระดับรัฐมนตรีระดับ
อ่า อ่า
เจ้าหน้าที่ข้าราชการนะฮะ
อ่า
ครับ
แม้กระทั่งคุณหมอด้วย
ใช่แล้วก็
อา
ค่รับ
คนก็ไปไปแซะไปขิงท่านเศรษฐาของผมท่านนายกอะนะ <laughs> บอกบอกว่าลาพักร้อนนะตอนนี้พอดีเลยว่างั้น
อะไรมันก็พอดิบพอดีกันไปหลายอย่าง
<laughs> จะได้ไม่ต้องตอบคำถามผู้สื่อข่าวเขาไปแซะกันอย่างนั้นนะแต่เราไม่เชื่อหรอกว่างั้น <laughs> อ้าวอ้าว
เออแม้แม้กระทั่งตัวระเบียบ ระเบียบราชทัณฑ์ใช่ไหมที่ออกมา
เออ
ครับ
ก็เป็นจังหวะของปีนี้พอดีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
เออ
ครับ
เอาคุยกับอาจารย์ดีกว่าฮะ
ครับผม
อาจารย์พิชัยคิดว่ามันจะมีความเคลื่อนไหวหรือแรงกระเพื่อมอะไรหลังจากร้อยยี่สิบวันที่มันดูแล้วแบบมีนัยสำคัญหรือแบบ
เออมีความเห็นยังไงครับ อืม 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 หรือเอาง่ายๆเนี่ยเอาครบร้อยยี่สิบวันเนี่ยคุณทักษิณจะได้ออกมาไหมเออ
อ่ะ <laughs>
อ่ะ
ผมครับครับ คือ
อ่าฮะ
เอาเลยฮะ
ผมว่ามันมีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกตินะช่วงนี้อย่าง
อืมอ่า
ครับ
ที่เขาได้บรรยายมาก็ส่วนหนึ่งนะ
อ่า ครับ
แล้วก็ก็เริ่มมีทางสวเองก็ก็เริ่มมีการพูดถึงเรื่องนี้
อ๋อ
เมื่อสัปดาห์
อืม
เกี่ยวกับนี่แหละนักโทษเทวดาเนี่ยแหละครับแล้วก็
เออ
มีการยื่นฟ้อง
ครับ
คุณศิริวัลก็ยื่นฟ้อง
อืม
แล้วก็มีปรากฏการณ์ของคุณ อะไรล่ะเศรษฐาก็ไม่อยู่
อ่า
ครับ
อ่า
คือ
หลายอย่างมันมัน
สัญญาณเหล่านี้มันเป็นสัญญาณแปลกๆนะ
อืมเป็นสัญญาณแปลกๆ
อืม
ว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
นะ อือหือ
ในหลังวันที่ยี่สิบสอง
อืม
ธันวานี้
ครับ
ซึ่งก็หลายฝ่ายก็คาดการณ์นะว่า
ครับ
มาคุณทักษิณจะได้ออกมาหรือเปล่าไปอยู่บ้าน
อ่าจำจำคุกนอกเรือนจำว่างั้นอือหือ
ผมว่า ครับใช่ก็คือครบเวลาที่จะสามารถที่จะมาอยู่ได้ตามระเบียบราชทัณฑ์
อืม อืม
ครับ อืม
ทีนี้เนี่ยจะออกหรือไม่ออกเนี่ย
ครับ
ถ้าถ้าประเมินนะประเมินความต้องการของคุณทักษิณแล้วก็ทางครอบครัวของชินวัตรเนี่ย
ครับ อืม
คิดว่าเขาคงอยากจะออกเต็มที่แล้ว
โอ้มันต้องสี่เดือนนะเนาะร้อยยี่สิบวันล่ะอืม
นะ อ่า ก็อยู่ร้อยสี่เดือนอยู่ในโรงพยาบาล
เออไม่ใช่สนุกนักหรอก
ชั้นสิบสี่
อือหือ
ก็คงจะไม่ไม่สะดวกสบายเท่ากับอยู่บ้านแหละ
ใช่
ครับ
นะ
อือหือ
ก็คงจะมีความปรารถนาที่จะ ออกมา
อืม
ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านโดยอาศัยเงื่อนไขของระเบียบราชทัณฑ์เนี่ย
อืม
อืม
ทีนี้เนี่ยปมปัญหาก็คือว่าคือถ้าถ้าออกมาเนี่ยมันก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์
อ่า อือหือ
ค่อนข้างเยอะทีเดียว
ใช่
จาก สังคมต่างๆในฐานะที่เป็นคนที่เรียกได้ว่าถูกตัดสินจำคุกแล้วเนี่ยก็ไม่เคยติดคุกสักวันหนึ่ง
ครับ อืม <laughs> เออไม่เคยข้ามคืนเลย
ก็อาจจะเป็นนักโทษคนเดียวของประเทศไทย
ครับ
โอ้โห
กำลังนะที่ไปอยู่โรงพยาบาลหนึ่ง
ฮะ อืม
ร้อยยี่สิบวันเนี่ยคุณหนาวคิดคิดดูถ้าผู้ป่วยอยู่โรงพยาบาลหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ย
มันขั้นติดเตียงแล้วนั่นน่ะ
จะอาการหนักน่าดูนะ
อืม
ใช่ฮะ
เออขั้นโคม่านะ
ใช่
รู้สติอะไรแบบเนี้ยนะ
เอาแค่
ฮะ
เออ
เดือนเดียวก็เต็มที่แล้วฮะอาจารย์
ใช่
อืม
ใช่ <laughs> ถ้าเป็นถ้าเป็นคนยังเดินเดินได้เนี่ยไม่มีใคร
ไม่ไม่แค่อยากไปอยู่
สามารถอยู่ได้ขนาดนั้นหรอก
สามารถอยู่ได้ขนาด
ครับ
นะ
นั้นใช่
เออเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าออกมาเนี่ยก็ก็อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์
อืม
เอ่อทีนี้เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับการประเมินว่าเขาจะคิดว่าเขาจะรับแรงกดดันจากการวิพากษ์วิจารณ์ของสังคม
ได้ไหม
ได้หรือไม่นะ
อืม อ่าฮะ
ถ้าหากว่าเขาประเมินว่าสามารถคุมสถานการณ์ได้นะ
อืม
ครับ
ก็อาจจะออกมาก็ได้นะ
อ่าอือฮึ
แต่ว่าถ้าหากว่ามันมีความร้อนแรง
อืม
เสียงวิพากษ์วิจารณ์มากขึ้นเนี่ยเขาก็อาจจะชะลอไปสักระยะหนึ่ง
อืม อ๋ออืมฮึ
อืมอืม
แต่ผม ให้น้ำหนักในกรณีแรกมากกว่าก็คือว่าเขาคิดว่าเขาจะสามารถคุมสถานการณ์ได้
อ่า ออกมาเลยอือฮึ อ๋
อื
แล้วก็
ม
อ
มีแนวโน้มว่าอาจจะออกมา
ครับ
มากกว่า
อ๋อ
อื
อือฮึ
ม
ก็ถ้า ถ้าอย่างเร็วก็คือเนี่ยยี่สิบสองหรืออย่างช้าก็คือเดือนมกรา
อ่าฮะ
ครับ
อ่าแต่จะไม่รอไปถึงกุมภาใช่ไหมอาจารย์อือฮึ
กุมภา กุมภา มันมีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมฮะที่เดือนกุมภา
เดือนกุมภานั้นดูเหมือนว่าจะเป็นขยักแรกของของการแหมผมก็จำจำไทม์ไลน์มันผิดเหมือนกันเพราะว่ามันมีไทม์ไลน์อยู่อันหนึ่งก็คือวันที่ยี่สิบสองกุมภาแล้วผมก็พูดเล่นที่เล่นที่จริงว่าโอ้ยเดี๋ยวท่านก็ออกวันวาเลนไทน์อ่ะผมพูดตอนนั้นน่ะนะ
อ่า อ๋อ ครับ
เออแต่ว่ามันมีตอนนั้นเนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่อันหนึ่งก็คือวันที่ยี่สิบสองนี่แหละเป็นวันที่ยี่สิบสองกุมภา
อาจจะครบครบ
อะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของระเบียบที่เพิ่งออกมาต้น
อ่า อาจจะเป็นไอ้นั่นอาจจะเป็นเป็นระเบียบเดิม
ขยายเวลา
ๆอ่าฮะอ่าฮะ
ที่จะครบประมาณสามเท่าไหร่สักอย่างเนี่ยตาม
หรือเปล่าใช่ไหมไม่เหรอ
อ่า
กำหนดอ่ะอาจจะครบตรงนั้น
อืม
อ๋อสองในสามมั้งฮะตอนนั้นอ่ะฮะอือฮึ
แต่ว่าไอ้ตัว อ่า
อ่าเหมือนติดสองในสามเหรอ
ตัวระเบียบใหม่เนี่ย
ครับ
อ่า
ก็ก็สามารถออกมาได้ในเดือนธันวา
คือหนึ่งในสามอือฮึ
อ่า อ่าใช่ใช่หนึ่งในสาม
อ่าใช่ตอนนั้นสองในสาม
หนึ่งในสามก็ครบแล้วไงอ่า
อ่า
ครับ
ก็เอ่อร้อยยี่สิบวัน
อ่าใช่อือฮึ
ก็ก็คือหนึ่งในสาม
อ่
ครับ
ก็ออกออกมาได้แล้ว
า
ฮะ
อืม
และเห็นบอกว่ามีผมไม่แน่ใจว่าว่าเป็นจำชื่อไม่ได้ครับ
อือฮึ
คือไปยื่นเรื่องเกี่ยวกับว่าอ้าวไม่ได้มีเรื่องของการลงบันทึกประวัติ
อ่า
ของการเป็นนักโทษอยู่เนี่ยโอ้ยมันจะมีผลอะไรยัง
<laughs> เออ
โอ้ย
ไงไหมอาจารย์เนี่ย
อืม
ก็อันนี้ใครไม่ลงก็จะโดน หนึ่งห้าเจ็ดสิครับ
ละเว้นปฏิบัติหน้าที่
อืมนี่แหละฮะที่เขาไปยื่น
ใช่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อ่ะ
เจ้าหน้าที่เยอะแยะเลยเนี่ยฮะที่ละเว้น
อืม
ใช่ก็โดนคารานาวอ่ะ
การปฏิบัติหน้าที่อ
อื
ื
ม
ม
เขาบอกงานนี้เนี่ยตำรวจอาจจะรอด
อ่าถ้า ถ้าทำจริงนะครับถ้าทำ
ครับ
อืม
จริงเนี่ยก็โดนกันหมดอ่ะ
ถ้าจริงนะอ่า
เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์อะไรต่างๆอ่าใ
แต่ราชทัณฑ์เนี่ยจะโดนหนักหน่อย
อื
ช่
อืม
ม
โอ้มันมันกลายเป็นอย่างนั้นคราวนี้อาจารย์ก็เหมือนว่าฟันธงว่ายี่สิบสองเนี่ยน่าน่าน่าจะน่าจะมาแนวโน้มสูงใช่ไหม
แนวโน้มสูงนะครับผมว่าแนวโน้มสูงโดยการกุมสภาพทางการเมือง
อ๋อ
ที่สามารถกุมอำนาจได้ทั้งหมด
ครับ
อือฮึ
ถึงแม้ว่าอาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์บ้าง
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นเป็นกระแสคลื่นที่มันรุนแรง
อ่า
อ่ะก็เป็นแบบคลื่นเล็กๆก็ก็อาจจะ
คือเล็ก
อาจจะสามารถรับมือได้
ๆอืม
อื
ถ้าตัดสินใจในลักษณะนี้เนี่ยเขาก็อาจจะออกมา
ม
คือถ้ามองภาพของของในยุคนี้หรือจะเรียกว่าการเมืองยุคนี้เนี่ยมันอาจจะต่างจากเรื่องของสุดซอยยุคคุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหมอือฮึ
โอ้ต่างกันเยอะเลย คือตอนนี้เนี่ยคนที่ต่อต้านคุณทักษิณเนี่ย
อ๋อ อ่าฮะ
หมดพลังกันเกือบหมดแล้ว บางคนก็หันไป
อืม
อ่า
เอ่ออะไร สนับสนุนด้วยซ้ำไปหรือบางคนก็วางเฉยโดยเฉพาะคนตัวใหญ่ๆนะที่เป็นตัวตั้งตัวตี
อ๋อ อ๋อ อ่า อ่า
ในการต้านคุณทักษิณดูคุณสุเทพอย่างเงียบเลย
เงียบเลย
นะ
ครับ
ไม่ออกมาพูดอะไรสักคำ
อ่า
หรือว่าคุณสนธิก็เหมือนกันเออก็เงียบเหมือนกัน
คุณสนธิล่ะอ่ะเออ เอออือฮึ
สองสองคนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น
<laughs> เออ
ผู้รักคู่แค้นของคุณทักษิณนะ
อ่า
ครับ ครับ
ก็เงียบกันหมดแล้ว
เงียบหมดเลย
นะ
เพราะฉะนั้นมันจะ
อืม
ก็มีแต่พวก
ต่างจากยุคสุดซอยนะเออเออ
พวกคปท เล็กๆอ่ะเออ
อ๋อ
นะ
อืม
โอ้เพราะฉะนั้น
เออ
พอ
คือ
เนี่ยถ้าอืม
ใช่คือคนการชุมนุมขนาดใหญ่แบบเดิมเนี่ยผมว่ามันคงเกิดยากนะ
ครับ
อื
อ๋อ
เกิดยากเพราะว่าทุกตอนนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับสมประโยชน์กันทุกฝ่ายแล้ว
ม ครับ
อ๋อ
เหมือนบรรยากาศมันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วเนาะ
ระหว่างฝ่ายเหลืองแกนนำของเหลืองแดงอะไรแบบเนี้ย
อ่า
ครับ
คืออาจจะมี เสื้อเหลืองบางส่วนนะนะที่เขาอาจจะไม่ได้
อ่า
เกี่ยวข้องกับบรรดาแกนนำเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะมีความรู้สึกที่อึดอัดคับข้องใจแ
ครับ
อ่า
ต่ก็คงอาจจะทำอะไรมากไม่ได้
อืม
นะ
คือพลังมันไม่ไม่น่าจะถึงขั้นนั้นใช่ไหมอาจารย์
ก็เพราะ ใช่พลังไม่ถึงเพราะ
อืม เหมือนที่
อืม
การชุมนุมแต่ละครั้งเนี่ยต้องใช้ทรัพยากรเยอะมากนะครับ
ครับครับ
อ๋อ
มหาศาลนะฮะ
โอ
อืม
แล้วคน้นี้คนที่เป็นตัวตั้งตัวตัวตี
อือหือ
อ่าอ่าที่เป็นกลุ่มทุนอะไรต่างๆที่จะสนับสนุนการชุมนุมเนี่ย
ครับ
อือหือ
ก็แทบไม่เหลือแล้ว
ครับ
นะหมดนะมวลชนก็ก็เช่นเดียวกัน
อืม ไล่หลอหมด
ก็มีอยู่ล่อยหลอมีกลุ่มหนึ่งที่ต่อต้าน
อือหือ
เพราะดูดูสถานการณ์แล้วเนี่ยการต่อต้านเนี่ย
อือหือ
อาจจะมีเล็กนะแต่ว่าไม่ไม่ขยายวง
อืม
อื
อืมเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ที่คุณทักษิณเรียกว่า
ม
ตัดสินใจแล้วว่าสามารถออกได้เลยนะ
ครับ
อืม วันที่ยี่สิบสอง
ใช่ถ้าถ้าประเมินสถานการณ์
อือหือ
ในลักษณะนี้เนี่ย
ครับ
ก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะสามารถที่จะ เอ่อออกมาได้นะ
อืม
ได้เลย
อืม
โอวันศุกร์นี้สิเนาะเดี๋ยววันนี้วันที่ยี่สิบพรุ่งนี้ยี่สิบเอ็ดวันศุกร์ที่ยี่สิบสองอาจารย์ลองหลับตาประเมินภาพสร้างสตอรี่ให้พวกเราชาวร้อยจุดห้าฟังหน่อยสิว่าเขาเขาจะเริ่มจากยังไงเขาจะเริ่มจากประกาศกรมราชทัณฑ์ไหมหรือจะเริ่มจากคุณทักษิณโผล่พรวดออกมาเลยหรือหรือหรือยังไง
เอามา เขาก็ต้องทำให้มันเนียนๆหน่อย
<laughs> อาจารย์อาจารย์ลองหลับตาเล่าเล่านวนิยายที่ฟังซึ่งผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงด้วยอ่ะเออ
เขาก็ต้องทำเนียนๆหน่อย
เออ ทำยังไงอ่าฮะ
เอ่อเอ่อก็ก็อาจจะ อ่าอาจจะอะไรล่ะ
อือฮึ
อาจจะสร้างระเบียบราชทัณฑ์นี่แหละออกมาก่อนนะ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ก็ทำตามยื่นเรื่องไป นะขออะไรแบบนี้ว่าตัวเองเข้าเงื่อนไข
อ๋อ ครับ อืม
ระเบียบราชทัณฑ์อะไรต่างๆนะครับ
อืมครับ
อืม อาจจะประกาศเช้าออกบ่ายกลับบ้านเย็นเร้นร่องรอยอย่างนั้นไหมอาจารย์
เออเขาคุณเหาว่าพูดเห็นเห็นภาพเลย
<laughs> ประกาศเช้าโป๊ะตอนบ่ายมีทำข่าวว่าออกมาจากโรงพยาบาลแล้วกลับเข้าบ้านพอตอนเย็นเร้นกายเลยฮะ
โอ้นั่นไงขอ
เออ
อ่า
ขออีกสักวันหนึ่งได้ไหมอ่ะเออแบบเช้าวันรุ่งขึ้นอะไรอย่างนี้นิด
อ่า
เออ
นึง
ไม่ไปข้ามวันทำไมล่ะไอ้วันที่เข้าไปที่ที่ราชทัณฑ์ก็ไม่ทันข้ามคืนเลยด้วยซ้ำไปอ่ะ
<laughs> ยังเช้ายังเออยังกลางคืนได้เลยเนาะ
ผมดูไทม์ไลน์วันนั้นเนี่ยยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะอาจารย์
ครับ
ไม่ได้ข้ามคืนเลยนะ
อ๋อครับ
อาจารย์อาจารย์พอพูดถึง
เออ
ครับ
พลังของคนที่อาจจะออกมาต่อต้านในก่อนหน้านี้เนี่ยแล้วมันมีพลังจุดติดเนี่ยอาจารย์แต่พูดถึงณณณปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดผมขออนุญาตถามอาจารย์ถึงโดยเฉพาะทางฝั่งก้าวไกลเองโอเคอาจจะมีคำถามที่ถามถึงไม่ว่าจะเป็นระเบียบราชทัณฑ์ที่ออกมาใหม่หรือว่าสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับทักษิณเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ
เอ
ครั่บ
ออาจารย์คิดว่าแล้วทางฝั่งของก้าวไกลและมวลชนเนี่ยกับเรื่องที่จะเกิดขึ้นจะมีพลังในในฝั่งนี้ไหมฮะ
เพราะเป็นฝ่ายค้านเต็มตัวแล้วเนี่ยนี่ประกาศป่ระกาศแล้วว่าท่าน
ใช
เอ
ท่าน
เพราะว่าเขาก็จะ
่อ
ตัวแล้ว
ถามถามรัฐบาลอยู่เหมือน
ก้าวก้าว
หน้า
กัน
ทางผมผมคิดว่าทางก้าวไกลก็ไม่ เอ่อไม่ได้คือเขาไม่ได้เลือกเส้นทางชุมนุมนะ
อืม
อืม
ก้าวไกลเนี่ย
อืมอืม
คืออันนี้ก็ดูตั้งแต่ ช่วงที่ตั้งนายกแล้วล่ะ
อ๋อ อ๋อ
เอ่อคือช่วงนั้นเนี่ยก็ถือว่าถ้าจะออกมาชุมนุมเนี่ยก็เป็นช่วงที่พีคมาก
อ๋อ มันก็พีคสุดนะ อ่า
เพราะว่ามันเป็นเอ่อเป็นช่วงที่มีความชอบธรรมพรรคอันดับหนึ่งไม่ได้เป็นรัฐบาล
อืม
อ่า
ครับ
แต่เขาก็ไม่เลือกอ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรแบบนั้นนะนะ เอ่อแต่ว่าก็ก็มีชุมนุมแบบ
อืม
เล็กๆเนาะเพราะว่าทางพรรคเนี่ยเขาเขาไม่เดินแนวทางนั้น
ก็เซ็นกระสาย คลื่นลูกเล็ก อ่าฮะ
ทางพรรคเนี่ยเขาเดิน เลือกเดินแนวทางรัฐสภา
อ่าในทางรัฐสภา
อ่าก็เลยจะทำหน้าที่ในรัฐสภานี่เป็นหลัก
อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นจากกรณีนี้ก็เหมือนกันถ้ามีกรณีคุณทักษิณเนี่ยเขาก็อาจจะทำหน้าที่เป็นในสภาตั้งคำถามกับรัฐมนตรี
อื
ตั้งกระทู้ตั้ง
ม
ที่เกี่ยวข้องอ่าอะไรแบบเนี้ย
คำถามอืม
ฮะ
ตั้งกระทู้ต่างๆซึ่งอันนี้ชัยธวัฒน์ก็ออกมาพูดแล้วเนี่ยเมื่อวันสองวันก่อน
อืม อ่าอ่า
ใช่ใช่ฮะ
ใช่
นะหลังจากที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านเต็มตัวนะ
เป็นผู้นำฝ่ายค้านแล้วเต็มตัวแล้ว
โปรดเกล้าไปแล้ว
อ่าใช่
ครับ
อ่า
อืม
อืม
ก็ก็จะคงจะเลือกแนวทางนั้น
อืม
อื ม
ตรวจสอบในสภาเป็นหลัก
เป็นสภา
เอ๊ะที่ผมผมผมถามดักคอไว้ไกลขึ้นไปอีกหน่อยอาจารย์เพราะวันก่อนเนี่ยเห็นคุณอุ๊งอิ๊งหัวหน้าพรรคของเพื่อไทยเนี่ยก็ออกมาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณพ่อได้ออกมานะแล้วก็คุณพ่อจะได้มามาช่วยเรื่องการบ้านการเมืองนี่คุณอุ๊งอิ๊งเปิดปากพูดอย่างนี้เลยนะอ่าฮะ
ครับ ครับ
ว่าว่าจะมาช่วยทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณทักษิณเนี่ยสมมติว่าออกมาได้แล้วเนี่ย เขาสามารถไหมที่จะที่จะมา
มีบทบาทใช่ไหม
มามีบทบาทในเรื่องของการเมืองกับกับเพื่อไทยมันจะผิดกฎหมายผิดข้อไหนอะไรไหมอาจารย์
เขาเขามีบทบาทแน่ๆนะครับที่
อ่า
บ้านจันทร์ส่องหล้า
อ่าฮะ
อ่าก็คงจะเป็นกลายมาเป็นอะไรล่ะ
อ่า
ห้องยุทธศาสตร์ทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยอ่ะ
วอร์รูมเลยว่างั้นอือหือ
อ่าใช่
อืม
อืมอือหือ
แต่ว่าคงยังไม่ทำอะไรที่เป็นทางการ
อ่า
อ่าแต่
ครับ
อือหือ
แต่ก็จะออกมาแล้วก็ในช่วงในช่วงที่ยังยังถือว่าจำคุกอยู่เนี่ยยังไงก็ต้องอยู่ในบ้าน
อ่าอ่า อ่า
นะ
อ่า
อือหือ
แต่ว่าคนที่จะไปหาก็คงจะสะดวกขึ้นกว่า
อืม
อ่าเที่ยวเข้าเที่ยวออก
มากกว่าที่จะไปชั้นสิบสี่ในปัจจุบัน ก็คงจะ
อืม
อืม
มีการเคลื่อนไหวมีการพูดคุย
อืม
ปรึกษาหารือกัน
ครับ
ว่าจะกำหนดยุทธศาสตร์ยุทธวิธีทางการเมืองอย่างไร
ครับ
อ่า
ก็จะมีบทบาทในการชี้นำ
อืม
พรรคเนี่ยมากขึ้น
อื
แต่ว่า
อืม
ม
ถ้าจะมีบทบาทมากจริงๆเนี่ยก็คงจะต้องโน่นแหละ
อืม
ต้องรอให้ครบกำหนดหนึ่งปีที่เขาจะ
อ่าฮะ
พ้นโทษอะนะ
ครับ
ครับ
อันนั้นเนี่ยก็คงจะ
ครับ
อาจจะมีบทบาทในสาธารณะมากขึ้นอาจจะเดินเดินสายไปพบปะกับประชาชนที่เป็น
อืม
ฐานมวลชนของเขา
อืม
อ่า
ครับ
ภาคอีสานอีสานอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
ออกสื่อได้เลยว่างั้นอือหืออืม
เพื่อที่จะไปเรียกคะแนนนิยม
อืม
ทัวร์นกขมิ้นแหละ
กลับคืนมา <laughs> อะไรนะครับ
<laughs>
ทัวร์นก
ทวนนกขมิ้นทวนนกขมิ้น
ทัวร์นกขมิ้น
<laughs> แบบแบบสมัยก่อน
ใช่ใช่ครับแบบแบบตัวนกกระมิ้นเนี่ยนะ
อ๋อ
อ่
อ่าฮะ
คือเขาก็
า
เอ่อก็ต้องฟื้นฟูคะแนนนิยมเพื่อที่จะสู้กับทาง
ครับ
ก้าวไกล นะ
อืมครับและ
อืม
อ่า
กระแสข่าวที่ที่ลักษณะอ่าช่วงเนี้ยออกมาเรื่องเกี่ยวกับจะมีปรับคณะรัฐมนตรีรัฐมนตรีอะไรเนี้ยมันดูเป็นจังหวะไทม์ไลน์ที่จะให้สอดรับไปกับการครบร้อยยี่สิบวันด้วยไหมฮะอาจารย์คิดว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันในเรื่องของทางการเมืองไหม
อืม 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 เขาจะปรับเลยไหมอืม
เอ่อผมประเมินว่าถ้าจะมีการปรับนะต้องน่าจะเป็นเดือนพฤษภา
อ๋
โอ
หลัง
อ้
เอ่อหลังเอ่อ
ดิจิทัลวอลเล็ตไหม
สว
อ๋อสว
หลังสวหมดอำนาจ
ไปแล้ว
อืม
อาจจะมีการปรับ ขึ้นมา เพราะว่า
อืม
ตรงนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าทางพรรคเพื่อไทยสามารถคุมสภาพ ในสภาได้ตอนนี้เนี่ยก็ก็ยังเรียกว่าค
เบ็ดเสร็จ อืม เกรงใจสวอยู่อืม
ุมสภาพได้เฉพาะใช่ได้เฉพาะในสภาผู้แทน
อืม อ่า
แต่ว่าถ้าสวหมดอำนาจปั้งเนี่ยเขาก็สามารถคุมอำนาจในสภาได้หมด
อืม อืม
นะ
อืม
กุมภานี่เองอาจารย์สิบเอ็ดกุมภา
แล้วก็รวมถึงรวมถึงอาจจะต้องมีการพิจารณาในเรื่องกันว่าจะปรับนายกด้วยหรือเปล่านะ
อืม โอ้
โอ
อ่า
ขนาดนั้นเลยนะ
้
อือหือ
ก็ต้องดูบทบาทของทางคุณเศรษฐา
อ่า
ว่าจะไหวไหมเพราะว่ายัง
อืม
คุณเศรษฐาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็ก็เรียกได้ว่าคะแนนนิยมแกก็ไม่ได้กระเตื้องขึ้นเลยนะ
ครับ
อ๋อ
<laughs> ก็ไม่สามารถสร้างความนิยม
อือหือ
ได้ให้กับพรรคเพื่อไทยได้มากเท่าไหร่นะ
อ๋อ
เขาก็อาจจะคิดว่าเอออาจจะมีการเปลี่ยนก็ได้นะ
อือหือ อือหือ
อ่าซึ่งอันนี้เนี่ยแต่สถานการณ์มันก็ยังมี เอ่อยังมีเวลาอยู่ว่าในช่วงจังหวะเนี้ย
ครับ สามสี่เดือนเนี่ยนะ
ตั้งแต่เดือนมกราจนถึงพฤษภาเนี่ย
อืมสี่ห้าเดือนอืม
บทบาทของคุณเศรษฐาเนี่ยจะดีขึ้นไหมความนิยมจะดีขึ้นไหม
อืม
นะ
อืม
ฮะ
แต่ถ้าถ้าไม่ดีขึ้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่เขาจะอาจจะปรับแล้วก็เอาคุณแพทองธารเข้ามา
อือหือ เพราะเป็นหัวหน้าพรรคอย่างสมบูรณ์แล้วนี่คุณแพทองธารนะเนาะอือหือ
อ่าใช่เขาเป็นหัวหน้าพรรค
อืมแล้วก็ยังเป็นแคนดิเดตนายกด้วยอือหือ
ด้วยนะแล้วก็เอาเข้ามา
อ
ใช่ใช่
อืมื
ม
ครบเลย
แต่จะทำได้อย่างมั่นใจเนี่ยก็ต้องหลังนู่นแหละ อ่าหลังพฤษภาเพราะว่าถ้า
อืม หลังพฤษภา
อืม
ทำก่อนพฤษภาเนี่ยมันมีตัวแปรเยอะ
อืม
ครับ
โดยเฉพาะตัวแปรทางวุฒิสภา
อ่า สวอืม
ถ้าเปลี่ยนนายกก่อนพฤษภาเนี่ยมันเสี่ยงมาก
อ่า
ฮะ
อืม
นะเสี่ยงมากอ่า
อ๋ออันนี้จะรวมถึงรวมถึงพรรคประชาธิปัตย์ด้วยไหมฮะ
อ๋อไปอย่างนั้น อ่าจะ
อ่
อ่าใช่
สามารถสอดแทรก
า
ประชาธิปัตย์ก็อาจจะเป็น
เข้าไปได้ไหม อืม
ส่วนหนึ่งนะ
อืม
ฮะ
ที่จะเข้าไปแต่ว่า มันก็ เขาอาจจะประเมินนะเพราะว่าเสียงมันมันก็
อืม
มันก็พอแล้วล่ะเสียงเนี่ยนะ
อ่า
อืมฮะ
พูด
อ่า
ฮะ
ถึงนะ
คือไม่จำเป็นต้องเอาไปว่างั้นอือหือ
ครับ อืม
อ่าไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องเอาไปก็ได้นะ
ครับ
อืม
อ่า
ปรับแค่
อืม
แล้วก็
นายกออกก็พอว่างั้น
ใช่ใช่หรือว่าถ้าเอาไปเนี่ยก็ก็ได้เหมือนกันนะ
เออ เออ เออ
อ่าเพื่อที่จะสร้างอะไรล่ะ อ่าความสัมพันธ์เอาไว้
อ่
อ่า
อย่างน้อย
า
อ่า
ๆคือในใน ในสมัยนี้
ครับ
ครับ
มันก็ยิ่งทำให้ทางเพื่อไทยเนี่ยรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยก็มีความมั่นคงยิ่งขึ้น
เสถียรภาพแป้นปึกเลยนะ
นะ อืม
อืมเพราะเหมือนก็
อืม
แน่นปึ๊กเลย
มี
เออ
อยู่ครบสี่ปีอ่ะ
ตำแหน่ง
อยู่ครบสี่ปีแน่ๆถ้าเกิดว่าประชาธิปัตย์ไปแล้วไม่เอาใครออกเนี่ยนะก็จะเหลือ
อ่า
ใช่ใช่
อยู่แต่โดดเดี่ยวแต่ก้าวไกลกับพรรคเล็กๆอีกนิดหน่อยเลยเนาะอืม
ใช่ใช่แต่ว่าหลังหลังสี่ปีเนี่ยก็คงจะสาหัสอยู่เหมือนกันนะเลือกตั้งครั้งใหม่อ่ะ
เพราะว่าตำแหน่งรัฐมนตรีก็ว่างอยู่ อ่า
อ๋อ
อ่าเพราะว่าตลอดสี่ปีที่ที่เกิดขึ้นนะตอนนี้เนี่ย
เออ เออ
ก็สั่งสมอะไรหลายๆอย่าง
ชาว ชาวบ้านเขาจำนะเดี๋ยวนี้มี digital footprint ด้วยนะอาจารย์เออ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เขา record ได้หมดแล้วอะเนาะเออ
ใช่ ใช่
อืม
เออ
ครับครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ะอย่างนั้นวันนี้เราคุยกันตรวจสอบประมาณเท่านี้ฮะอาจารย์ครับ
ครับผม
ครับครับยินดีครับสวัสดี
ขอบพระคุณมาก
ครับ
ครับ
ครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ